สวัสดีครับผมมาพบกับเพจ KGGIT Gaming Gear แล้วก็ร้าน KGGIT ของเรานะครับ จุดเริ่มต้นของคลิปนี้นะครับ ก็เริ่มจากมีน้องๆนะครับในเพจหลายท่านเลย ทัก inbox เข้ามาหาแอดมินนะครับ บอกว่าอยากจะรู้นะครับข้อแตกต่างนะครับ ระหว่างตัว New Product นะครับ X21M+ นะครับที่อัปเกรดสีมาใหม่กับตัว All New นะครับ X21 TKL ตัวนี้ที่มาใหม่ล่าสุดนะครับ เพิ่งเปิดตัวกันไปเมื่อกลางเดือนที่ผ่านมานี่เองนะครับ ก็อยากจะรู้ว่ามันมีข้อเหมือนแล้วก็ข้อแตกต่างกันยังไง เดี๋ยวแอดมินนะครับจะรีวิวให้ดูนะครับจากคลิปนี้เพื่อเป็นการประกอบการตัดสินใจนะครับ เลือกซื้อของน้องๆหลายๆคนนั่นเองนะ ก่อนที่จะไปพูดถึงข้อแตกต่าง เดี๋ยวเรามาพูดกันถึงข้อที่เหมือนกันก่อนนะครับ ระหว่างตัว X21 นะครับ M Plus นะครับเดี๋ยวแอดมินจะขอเรียกมันว่าตัว M Plus นะครับ แล้วก็ X21 TKL เดี๋ยวจะขอเรียกมันว่า TKL นั่นเองนะ ก็ข้อเหมือนกันเลยนะครับ ข้อที่1นะก็คือทั้ง 2 ตัวนะเป็น Mechanical นะครับ ทั้งคู่เลยนะนี่เห็นได้ว่าเป็นสวิตช์ทั้งคู่นะครับ เป็น Mechanical นะ ข้อเหมือนข้อที่ 1 ส่วนข้อที่2นะครับสำหรับทั้ง 2 รุ่นนี้ก็คือ ตัวภาษาไทยนะครับ ภาษาอังกฤษนะ ไฟจะทะลุทั้งคู่เลยนะครับ นี่จะเห็นได้ว่าจากในคลิปตอนนี้เลย ไฟทะลุทั้งคู่นะครับทำมานะ ก็เรียกได้ว่าสวยนะครับ เวลาเราอยู่ในความมืดเวลาปิดไฟอย่างเงี้ยไฟก็จะทะลุตัวอักษรขึ้นมาสวยงามมากๆเลยนะครับ ทั้ง 2 รุ่นเลยอ่ะส่วนข้อที่3นะครับที่เหมือนกันก็คือทั้ง 2 ตัวนี้มีโปรแกรมนะครับรองรับทั้งคู่สามารถไป set macro ไปเซตไฟต่างๆนะครับ ค่า polling rate ต่างๆนะครับ อยู่ในโปรแกรมได้ทั้งคู่เลยนะ ทั้ง 2 รุ่นเลยทั้งตัว M Plus แล้วก็ TKL นั่นเอง ส่วนมาดูข้อแตกต่างกันบ้าง ดูจากสรีระภายนอกนะครับจากที่เห็นก็จะเห็นได้ชัดเลย เดี๋ยวจะมาดูจากอันแรกก่อน มาดูที่สายก่อนนะครับ สายนะของ 2 ตัวนี้ อันนี้จะเป็นของตัว M Plus นะครับ ตัวนี้ยังเป็นสายยางปกติอยู่ ส่วนตัว TKL นะครับ ปรับมาแล้วก็จะเป็นสายถักอย่างดีเลย แข็งแรงทนทานนะครับนี่ ส่วนข้อที่2นะครับที่เห็นได้เด่นชัดจากตรงนี้เลย เดี๋ยวจะเทียบให้ เพราะว่าแอดมินเลือกมา 2 สีเพื่อที่จะได้เห็นเด่นชัดนะครับ ว่ามันมีข้อแตกต่างตรงไหน นี่นะครับ วัดให้ดูตรงนี้เลย ตัว M Plus นะครับจะมีตัวเลขแบบนี้ตัว TKL จะตัดส่วนตัวเลขออกไปก็คือตัวนี้ M Plus มี 104 คีย์นะครับ ส่วนตัวนี้เป็น TKL มี 87 คีย์นั่นเองตัดออกไปเลย 17 คีย์ตรงนี้ ข้อดีของการตัดออกไปนะครับ ก็คือเวลานะครับใครที่มีโต๊ะเล็กๆ หรือว่าเล่นเกมนะครับ หรือน้องๆนะที่อายุไม่เยอะมือช่วงมือจะสั้นแบบนี้ เวลาเล่นเกมการสะบัดเมาส์พวกนี้นะครับ มันจะทำให้มีพื้นที่เยอะขึ้นนะ ก็บางคนมีปัญหาเรื่องการสะบัดเมาส์แบบคีย์เต็มตัวเนี้ยจะติดส่วนนี้ซะมากเลยนะครับก็ถ้าใครมีพื้นที่น้อยหรือว่ามีช่วงแขนที่สั้นก็เลือกเป็น TKL จะเหมาะกว่านะครับ เวลาเราเล่นเกมนะ ส่วนความแตกต่างนะครับ ข้อที่2นะครับก็คือ อ๋อไม่ใช่สิ ข้อที่3นะครับ ตัวM Plus นะครับ ไฟของเขานะ จะเป็นแบบ มินิ RGB นะครับ จะเห็นได้ว่า แต่ละที่นะครับ แต่ละไฟมันจะมีแถวของมันนะครับ สีน้ำเงิน สีเขียว สีส้ม สีแดงแบบนี้ ก็เขาจะ fix มาตั้งแต่โรงงานเลย เราไม่สามารถเซตให้มันเป็นสีอื่นได้เลยนะครับ ถึงแม้เราจะเปลี่ยนโหมด ก็ไม่สามารถเปลี่ยนได้ แต่ว่าถ้าเป็นตัวTKL นะครับ ตัวนี้ปรับมาเป็นไฟแบบ RGB นะครับ ก็คือไฟอิสระ สามารถกดเปลี่ยนตรงไหนก็เป็นสีอื่นได้นะครับก็ ตัว TKL โหมดไฟนะครับทำมาทั้งหมด 18 โหมด ตัวเปลี่ยนโหมดไฟนะครับ เดี๋ยวจะกดให้ดู ก็คือเราจะกดที่ฟังก์ชันแล้วก็ปุ่ม ตั้งค่าพวกนี้นะครับ มีทั้งหมด 6 ปุ่ม ปุ่มละ 3 โหมดนะครับ รวมกันก็ 18 โหมด นี่กดเปลี่ยนได้เลยแบบนี้เลยนะครับ ตามใจชอบเลย ใครชอบโหมดไหน สามารถเซตได้เลือกได้นะครับ หรือไปเซตได้ในซอฟต์แวร์เหมือนกันนะครับหรือว่าใครที่สะดวกเซตในคีย์บอร์ดก็เลือกได้นะ เดี๋ยวจะทำให้ดูนี่นะครับ สมมุติว่าตอนนี้มันเป็นโหมดนี้อยู่นะครับอยากจะเปลี่ยนเป็นแบบ RGB นะครับ นี่เปลี่ยนเป็นเขียวได้ เป็นน้ำเงินได้นะครับ แบบนี้ นี่นะครับ เปลี่ยนได้เองบนคีย์บอร์ด หรือว่าจะเปลี่ยนให้มันเป็น Full RGB ก็ได้นะครับ บนแผงคีย์บอร์ดเลย ส่วนตัว M Plus นะครับ ตัวนี้ จะทำมานะครับทั้งหมด 20 โหมดด้วยกัน ก็เวลาเปลี่ยนโหมดเราสามารถกดที่ปุ่มนี้ได้เลยปุ่มเดียวนะครับ ไม่ต้องกดฟังก์ชันเพิ่ม scroll lock นะครับ ปุ่มเดียวเปลี่ยน 20 โหมดเลยนะ ก็เลือกได้เลยตามใจชอบ ใครชอบโหมดไหนอยู่ที่พื้นไหนนะครับ ก็เลือกเองได้แบบ อย่างนี้เลยนะครับ 20 โหมดเลือกได้เลยตามใจชอบเลยแบบนี้อ่ะเพื่อให้เห็นชัดขึ้น เดี๋ยวแอดมินจะปิดไฟนะครับ เดี๋ยวเอาเป็นโหมดพื้นฐานก่อนเนาะจะได้เห็นชัด อ่ะแบบนี้นะครับ เดี๋ยวจะปิดไฟให้ดูว่าลักษณะของ Mini RGB กับ RGB อ่ะมันต่างกันยังไง นี่นะครับ ก็คืออันนี้ไฟจะอิสระเลยวิ่งเต็มที่เลย ส่วนอันนี้ ถึงแม้เราจะเปลี่ยนโหมดนะครับ ไฟตรงนั้นก็ยังเป็นสีเดิมอยู่นะครับเห็นไหมก็ไม่สามารถเซตได้นั่นเอง อ่ะ ส่วนข้อสุดท้ายนะครับ เรียกได้ว่าตอนต้นคลิปพูดไปแล้วเรื่องโปรแกรมนะครับ ก็หลักๆมีเหมือนกันนะครับ แต่ข้อแตกต่างในโปรแกรมนะแอดมินบอกเลยว่าอันนี้เป็นเรื่องลับๆนะครับ ที่แอดมินเช็คดูก็บอกได้เลยว่าตัวM Plus นะครับ ตัวโปรแกรมค่อนข้างที่จะ support ได้เยอะกว่านะครับ ครอบคลุมกว่าตัว TKL นั่นเอง ก็เลือกได้หลังจากดูคลิปนี้เสร็จนะครับ เลือกได้เลยว่าใครชอบแบบไหนเอาไปใช้งานแบบไหนนะครับ ก็จากที่แอดมินกล่าวมาทั้งหมดเลยอ่ะ เดี๋ยวสุดท้าย เราไปดูเรื่องสีกันบ้าง อัปเกรดเรื่องสีนะครับ ส่วนตัว TKL นะเพิ่งออกมาสดๆ ก็มีทั้งหมด 3 สีด้วยกัน มีสีดำสีขาวแล้วก็ขาวชมพูที่เป็นลักษณะแบบนี้นะครับ แล้วตัดตรงนี้ออกนั่นเอง มีทั้งหมด 3 สี สีดำนะครับทำมามี red switch กับ blue switch ส่วนสีขาวกับขาวชมพูทำมาแค่ blue นะครับเบื้องต้นนะ เรียกได้ว่าล็อตแรกที่เข้ามาทำมาแค่สวิตช์นี้ ส่วนตัว M Plus นะครับ ก็สีดำทำมาทั้งหมด 3 สวิตช์3สวิตช์ก็มี blue มี brown แล้วก็มี red นะครับ ส่วนตัวสีขาวกับขาวชมพูเช่นกัน ยังทำออกมาแค่ blue switch นะครับ แต่ นี่นะครับทางนับโวได้ทิ้งเขาเรียกว่าอะไร ทิ้ง เหมือนว่าเป็น ตัวชี้นำไว้นะครับชี้ไว้แบบนี้ ก็คือจะเห็นจากกล่องครับ อันนี้เป็นกล่อง TKL นะ นี่เขาทำช่องสวิตช์มาเผื่อไว้แล้วนะ แน่นอนว่าในอนาคตอันใกล้นี้นะครับ ตัวสีขาวกับขาวชมพู จะต้องมี blue มี red แล้วก็มี brown 3สวิตช์ออกมาแน่นอนอยู่ที่ว่าเมื่อไหร่นะครับ แต่แอดมินคาดว่าจะเร็วๆนี้แหละ ใครที่ชอบสวิตช์เงียบๆแล้วสีขาวขาวชมพูก็รอกันต่อไป แต่ถ้าใครชอบลั่นๆแบบ blue switch นะครับ ตอนนี้สามารถมาเลือกซื้อได้แล้วนะครับใครที่สนใจสั่งซื้อก็ คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลย หรือว่าทัก Inbox แอดมินเข้ามาได้เลยที่เพจ KGGIT Gaming Gear นะครับ หรือใครที่สะดวกเข้ามาชมหน้าร้าน อยากมาดูสินค้าตัวจริง หรือมาเลือกตัวอื่นเพิ่มนะครับ เมาส์หูฟังตัวอื่นเพิ่มก็เข้ามาได้เลยที่ซอยพหลโยธิน 72 นะครับมาไม่ถูกยังไงก็โทรมานะครับ หรือว่า Inbox เข้ามาหาแอดมินได้เลย เดี๋ยวจะส่ง location ให้นะครับอ่ะดูจบแล้วตัดสินใจกันได้แล้วนะครับ ก็ ไปเลือกซื้อกันได้เลยที่ Inbox KGGIT Gaming Gear นะครับ